สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่GORRADA Channel ในส่วนต่อไปนี้ก็มีคนเรียกร้องแล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะมากในกลุ่มแชทไลน์ของเรา ก็จะเป็นในส่วนของการทำสูตร sum บวกลบคูณหาร อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการบวกข้อมูลที่อยู่ในนี้ ทั้งหมดที่เป็นตัวเลขนะ อิงตามหมวดหมู่ที่ระบบมีมาให้ ก็ให้ทุกคนมาที่ในส่วนของเพิ่มคอลัมน์ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงคำว่า computed ตรงนี้จะเป็นคอลัมน์พิเศษที่มีมาให้ ในส่วนนี้เราขอใช้การแนะนำตามวาระโอกาสละกันนะทุกคน เพราะว่าสูตรแล้วก็การทำงานของมันมีเยอะมาก แต่ว่าถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะ แล้วก็ไปเรียนรู้กันใน community ก่อนอื่นให้ทุกคนมาที่ในส่วนของ relation แล้วตั้งชื่อว่า rel C ให้ทุกคนเลือก category ในส่วนของตัวเลือกแรก และในส่วนของตัวเลือกที่ 2 ให้ทุกคนเลือกที่ Think เหมือนกัน แล้วเลือกที่ในส่วนของ category เหมือนกันเลย จากนั้นให้ติ๊กที่ Math Multiply และกด Done จากนั้นกดคอลัมน์เพิ่มอีก 1 คอลัมน์ แล้วใช้สูตรที่มีชื่อว่า roll up จากนั้นให้ทุกคนเลือกชีทที่เราได้มีการตั้งชื่อไว้ว่า rel C อันนี้ก็คือมันจะมาจากคอลัมน์นี้ มันจะอิงในส่วนของชีทนี้ทั้งหมด แล้วเลือกในส่วนของคอลัมน์นี้ที่เป็นตัวเลข จากนั้นกดเลือกเลย และอย่าลืมเปลี่ยนจาก count ให้กลายเป็น sum นะทุกคน จากนั้นกดเลือกรูปแบบการแสดงผล เราขอเลือกรูปแบบที่ไม่มีทศนิยม แล้วกด Done จากนั้นมันจะจัดการในส่วนของ Category แล้วบวกให้ อย่างตัวนี้คือ Category Box มันก็จะเอาบล็อกที่ 1 แล้วก็บล็อกที่ 2 แล้วก็บล็อกที่ 3 เอาตัวเลขพวกนี้มาบวกกัน แล้วคิดมาเป็นส่วนนี้ให้เราเลย แล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของข้าว มันก็จะเอาเฉพาะหมวดหมู่ข้าวมาบวกกันให้เรา อันนี้เป็นวิธีคำนวณง่ายๆสำหรับการคำนวณในคอลัมน์ของตัวเองนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องGORRADAของเราด้วยนะทุกคน วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย